Is gonna love you.
ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์ตัวละครตอนที่ 4 Karl Heizenberg ยำจานสุดท้าย ยำอ่อนแอที่ไม่มีความแน่นอน
Lycans and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin. Let's see what you
หลังจากที่เรานะคะผ่านเรื่องราวของ Monreau มาแล้วค่ะที่วิลเลจเนี่ยเขาพยายามจะค่อยๆเปลี่ยนจากไสยดำใน2ตัวแรกนะคะให้กลายเป็นวิทยาศาสตร์ เพื่อดึงเนื้อหาเข้าสู่ความเป็น Resident Evil จาก Monreau เนี่ยที่อ้างถึงชีววิทยาบุคคลคนนี้ก็วิทยาศาสตร์เหมือนกันค่ะ แต่เป็นฟิสิกส์ควอนตัมนั่นเอง อย่าเพิ่งงงกันนะคะ ไอเซนเบิร์กนะคะถูกออกแบบให้มีลักษณะตรงกลางคล้ายพวก anti-hero ค่ะจะว่าเป็นมิตรก็ไม่ใช่จะว่าเป็นศัตรูก็ไม่เชิงแถมยังมีปมโดยตรงกันนะคะ Lady มิแรนดาอีกต่างหากค่ะ ลักษณะพิเศษของเขาก็คือแม่เหล็กที่ดึงมาประกอบตัวเองจนร่างสุดท้ายพระเจ้าเนี่ยกลายเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ไปเลยค่ะ แล้วไอเซนเบิร์กเนี่ยคือการยำของอะไร ฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยมันมาตอนไหน เกาลัดกำลังจะแกะให้ดูเป็นส่วนๆออกมาเลยนะคะแล้วก็มาดูความหมายของชายคนนี้ด้วยกันค่ะ มาอย่างแรกสุดเลยนะคะการแต่งกายเนี่ยหลายคนเห็นเนี่ยอ๋อเหมือนแวนเฮลซิงมาก ใช่ค่ะมันคือการลอกมาจากแวนเฮลซิง สไตล์การแต่งตัวเนี่ยแบบนี้ทางแฟชั่นเขาเรียกว่าพวกโกธิกอะค่ะแฟชั่นโกธิกเนี่ยคืออะไรเป็นสไตล์การแต่งตัวของบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโบสถ์วิหารมีหมวกขนาดใหญ่เสื้อคลุมยาวและก็รองเท้าที่ยาวมาถึงหัวเข่าส่วนมากก็จะใช้ผ้าที่มีลักษณะเนื้อแข็งแล้วก็โทนสีเข้มค่ะโดยเฉพาะสีดำเป็นหลัก ก็จะมีการนำเข็มขัดมาใช้ประดับเพิ่มเติมการแต่งกายสไตล์โกธิกนะคะจะอยู่ในช่วงยุคปีคริสตศักราช 1200 ถึง 1450 ค่ะ แฟรงเกนสไตน์ของแมรี่เชลลี่ มาเป็นนิยายวิทยาศาสตร์กันเลยนะสำหรับคนนี้ แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับแฟรงเกนสไตน์ด้วยไอเซนเบิร์กนะคะคือแฟรงเกนสไตน์ค่ะ การกลายพันธุ์ทำให้ร่างกายเขาเนี่ยมีกระแสไฟฟ้า ซึ่งเชื่อมโยงกับระบบประสาท ตรงส่วนนี้นะคะคือการเป็นแฟรงเกนสไตน์ที่ถูกปลุกขึ้นให้ตื่นด้วยกระแสไฟฟ้าค่ะ คล้ายๆเช่นกัน ไอเซนเบิร์กเนี่ย up เวลกับนะคะก็คือตรงที่ว่าเขาเนี่ยการที่ตัวของเขาเองเนี่ยเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าไปในตัวด้วย สามารถดึงดูดโลหะได้ค่ะ ชื่อของไอเซนเบิร์กนะคะชื่อนี้มาจากเวร์เนอร์ ไอเซนเบิร์ก นักฟิสิกส์ชาวเยอรมันค่ะ ผู้วางหลักพื้นฐานกลศาสตร์ควอนตัมและฟิสิกส์อนุภาค ตรงนี้เนี่ยเราเห็นความเกี่ยวข้องกับเรื่องสนามแม่เหล็กหรือยังคะ ฟิสิกส์ระดับอนุภาคนะคะ เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของวัตถุทุกชนิด สนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยดึงดูดวัตถุที่เป็นโลหะ นี่คือส่วนแรกนะคะ ส่วนต่อมานะคะ นักฟิสิกส์คนนี้เนี่ยร่างแปลงที่โกลัตบอกว่าเป็น Transformer ของเขานะคะ มันมีต้นแบบมาจากรถที่ถูกใช้ในสงครามโลกครั้งที่2ของเยอรมันค่ะ เคนเทนกา ยังไม่หมดนะคะ ทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์ที่ดังที่สุดของแวร์เนอร์ ไอเซนเบิร์ก คือหลักความไม่แน่นอนของไอเซนเบิร์กค่ะ ถ้าจะพูดถึงรายละเอียดเนี่ยเราอาจจะงงกัน เราสรุปให้ฟังสั้นๆเลยแล้วกันว่ามันคือความไม่แน่นอนในการคำนวณตำแหน่งอนุภาคและโมเมนตัมที่ถึงจะระบุตำแหน่งที่แน่นอน ก็ไม่สามารถคำนวณผลออกมาให้แน่นอนได้ ตรงจุดนี้นะคะก็ดันไปพ้องกับชีวิตของแวร์เนอร์ ไอเซนเบิร์กค่ะ โดยที่เขาเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่กลับชอบเล่นดนตรีซะงั้นน่ะ เข้าร่วมรบในสงคราม แต่กลับร่วมสร้างแถลงการณ์จากนักวิทยาศาสตร์ การต่อต้านนิวเคลียร์ แล้วก็เหมือนไอเซนเบิร์กแห่งบ้านไม้อีกนะคะ ก็คืออยากจะทำตามมิแรนดาก็อยาก อยากจะฆ่ามิแรนดาก็อยาก ไอ้ปมตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องดันไปให้เหมือนใครคนหนึ่งอีกค่ะ นั่นก็คือ ed gein ค่ะ ed gein นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกลอกมาสร้างเป็นพื้นฐานตัวละครของไอเซนเบิร์กค่ะ ed gein เนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องในอเมริกานะคะ เรื่องโดยย่อของเขานะก็คือเขาเนี่ยถูกแม่เลี้ยงมาแบบผิดๆค่ะ แล้วก็ให้หลงเชื่อในศาสนาอย่างเคร่งครัด และเขาเนี่ยก็ต้องบูชาแม่เทียบเท่าพระเจ้าค่ะ หลังจากแม่ตาย เขาก็มีความสับสนในตนเอง ทั้งบูชา ทั้งเกลียดโกรธแค้น เขาก็เลยเลือกเหยื่อที่มีลักษณะเหมือนแม่เนี่ยมาฆาตกรรม และก็มีการถลกหนังเอามาประกอบให้ตัวเอง ed gein นะคะก็ถูกระบุว่าเป็นจิตเภทประเภทซิงโซฟีเนียนะคะอาการจิตประเภทประเภทสับสนและไม่มีความแน่นอนในภาวะอารมณ์ พฤติกรรมเนี่ยจะไม่สามารถคาดเดาได้เลยค่ะบางครั้งเขาก็อาจจะงี่เง่าแบบไร้เหตุผลบางครั้งก็อาจจะก้าวร้าวอย่างรุนแรงมีอาการหลงเชื่อแบบผิดๆที่มาพร้อมกับภาพหลอนในขณะที่บางส่วนเนี่ยก็ยังมีความขัดแย้งในตัวเองค่ะ แล้วที่เกาลัดสื่อตั้งแต่หัวเรื่องนะคะความอ่อนแอ แล้วความอ่อนแอคืออะไร ความไม่แน่นอนคือความอ่อนแอค่ะ จากพื้นฐานนะทางจิตใจเบื้องต้นและการที่ดึงอย่างอื่นเนี่ยมาประกอบให้เป็นตัวเองค่ะคือความอ่อนแอที่อยู่ในใจเหมือนเราเนี่ยต้องการหาอะไรมาใส่เพื่อปิดบังความอ่อนแอในตรงจุดนั้นทฤษฎีฟิสิกส์ควอนตัมเหล็กเนี่ยก็คือวัตถุที่มีอนุภาคความอ่อนแอที่สุดในการดึงดูดค่ะ จากทฤษฎีฟิสิกส์นะคะ Magnetization and Susceptibility of the Heisenberg Performance อ่านผิดขออภัยนะ ยาวมาก คือแรงดึงดูดและความอ่อนแอของไอเซนเบิร์กเฟอริดิกค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะงงว่า เฮ้ย Resident Evil มันไปถึงฟิสิกส์ควอนตัมเลยเหรอ ทีนี้เนี่ยเราผ่านมาครบ 4 คนแล้ว ถ้า Lady Dimitrescu คือเลือดที่แสดงถึงความกลัวและกระหาย ดอนน่าเนี่ยเขาก็คือความโชคร้ายและความสิ้นหวัง และ Monreau คือความอยากและความต้องการ ไอเซนเบิร์กเนี่ยคือความอ่อนแอและความไม่แน่นอนค่ะ ทั้ง 4 คนนี้เนี่ยกลายเป็นกำลังเชื่อมโยงกันและบอกอะไรเรา รอไปดูในตอนสุดท้ายนะคะ กับบทส่งท้าย ความตายอยู่กับที่ แต่เราเดินไปหามัน ส่วนตอนหน้าก็จะเป็นเรื่องของ Lady Miranda ค่ะ ทีนี้เราเพิ่มเติมให้ฟังนะคะ แวนเนอร์ ไอเซนเบิร์กเนี่ยเขาเกิดวันที่ 5 ธันวาคม ปี 1901 แล้วก็เสียชีวิตนะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 1976 รวมอายุก็ 74 ปี เขาเป็นนักฟิสิกส์ทฤษฎีชาวเยอรมันค่ะ เป็นผู้วางรากฐานทฤษฎีกลศาสตร์ควอนตัมนะคะ และเขาเนี่ยก็เคยร่วมงานกับนาซีในการทดลองอาวุธนิวเคลียร์ในปี 1938 ค่ะ หลังจบสงครามโลกครั้งที่ 2 เขาก็ผันตัวมาเป็นนักส่งเสริมการวิจัยฟิสิกส์ควอนตัมในเยอรมัน แล้วก็มีผลงานวิจัยอันเป็นที่ยอมรับออกมาต่อเนื่องค่ะ ในปี 1932 เนี่ยเขาก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ เขาเนี่ยเป็นผู้ลงนามในแถลงการณ์ก็อตติงเกน คำประกาศจากนักวิทยาศาสตร์ที่ต่อต้านการติดอาวุธกองทัพด้วยนิวเคลียร์ด้านยุทธวิธี ส่วน ed gein นะคะก็เป็นฆาตกรต่อเนื่องโรคจิตชาวอเมริกัน เกิดวันที่ 27 สิงหาคม ปี 1906 เขาเนี่ยถูกเลี้ยงดูโดยพ่อที่ถูกทำร้ายแล้วก็ทุบตีเขานะคะ แล้วก็แม่ที่เคร่งศาสนาอย่างเข้มงวด ed gein เนี่ยถูกปลูกฝังความเชื่อเรื่องศาสนาแล้วก็เพศตรงข้ามอย่างผิดๆจากผู้เป็นแม่ค่ะ หลังจากที่แม่ของเขาเสียชีวิตลงเนี่ยเขาก็เริ่มมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้เป็นอิสระ แล้วก็เริ่มหันมาสนใจในเพศหญิง แถมมีความต้องการการที่มีรูปร่างแบบเพศหญิงอะค่ะ จิตใจเขาเนี่ยก็เพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วไปจนถึงจุดที่ลวงผู้หญิงที่มีลักษณะเหมือนแม่มาฆาตกรรมค่ะ ก็จะมีการนำหนังของศพมาทำเป็นเสื้อผ้า เอาอวัยวะส่วนอื่นมาทำเป็นเครื่องใช้ เช่น เข็มขัดที่ทำมาจากหัวนม ed gein เนี่ยเขาเสียชีวิตในคุกนะคะ ด้วยวัย 77 ปี แต่ก็มีภาพยนตร์ที่ใช้ ed gein เนี่ยมาเป็นต้นแบบในการสร้างนะคะ อย่างไซโค แล้วก็เท็กซัสชินซอเป็นต้นค่ะ แล้วก็ยังมีภาพยนตร์ที่สร้างจากชีวประวัติของเขาเองอีกด้วยนะคะ ในเรื่องที่ชื่อว่า In the Light of the Moon ในปี 2000 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไว้แค่นี้ก่อน แล้วครั้งหน้าเนี่ยเรามาดูเจ้าตัวแม่กันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ให้กำลังใจกับบทวิเคราะห์ของกอลด้วย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Healing my daughter.
Look, you got this all wrong. Dementor. Shut your fucking hole! Sorry about that. Take a seat. Listen, Ethan, you're being played.